กินข้ากระเจียงปลาใส่บวบหอมเอาเหนียวก็เต็มกล่องคื่จ้อเอาสิ่งตำักหุ่งก็บกระติ๊บตำเป่าเปล่าน้ำหิ้วสาวกระเจ้าเป็นอยังเป็นกล่องๆเป็นหมอกบข้นๆเพิ่ม ไอหมอ้อคลองเรียงปลาลวกพี่น้องใช้บวบหอมใช้ผักกราญฉ่แซ่แบๆกินปลาก็ต้องระวังกลาง ร้านหน่อยคุณนึงวอกกินบาทกางค่าคอได้หลาเด็กแมวเม่เอาตัวขอแม่มันหนงบอกงห้นหาทุ่มมปรองกันสิเด็ไปล้องบานทุกขางบ้านเขาเลี้ยงแมว เลยว่าท้าเอาต่างออกไขนองไหนละ่ะเด็กจะไม่กระบรุ่งก่อนสิบไปหาหันแมวอ,อ,อะไรกินข้าวกินข้าเหนียวกืนกล้วยไม่ต้องจักอันมถ้าเอาแม่มาอยู่ไหนยังว่าลงแต่ย่ามเลย นี่เก่งขักเดียวแม่ก็ได้ไ cái ăn ba vẹp cái lan con bố lan phẩm <laughs> con bồ lan chìm khẩu Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không อยากกินแกงปลาลูกขอบหมูปลาลูกขอบบานเท่าเนาะนี่ไปกินนานี่เหนละน,า,นาได้กินปลาลูกขอบอยากกินแบบบานๆเท่านะพี่น้องว่ได้กินออกเบี่ อาตัวใหญ่บ่อึดแต่บาทตัวน้อยมันอึดกระดูกหอกของบ่มีพี่เด็กกับแกนี้ก่อนนะคะเกิดหนักหอกกันไหม